หน้าเนี่ยหลังที่ทำเสร็จทันทีเนี่ยเอาไม่ทันทีสิสิบชั่วโมงจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือเคสนี้นะคะพี่เล็กนั่นเองก็คือทำเมื่อวานนะคะ เราก็พามาเปิดหน้าเลยสิบชั่วโมงนะคะ ข้างหลังเนี่ยอาจจะยังเห็นสาย drain อยู่นิดนึงนะคะ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าก็ให้ดูในเรื่อง
เป็นการช่วยเขาเรียกเป็นการช่วยระบายเลือดนะคะ
ใช่
ก็จะได้เอ่อเรื่องของความบวมความช้ำจะได้น้อยลงนะคะแล้วก็เคสของพี่เล็กเคสนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นการดึงหน้าชั้นลึกนะคะ อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าทุกเคสที่ทำการดึงหน้าเราเป็นการดึงหน้าชั้นลึกหมดนะคะแล้วก็ของเล็กก็คือมีการดึงหน้าชั้นลึกชั้นกลางเอ่อส่วนกลางส่วนล่างนะคะแล้วก็มีตัดไขมันใต้ตาด้วย
ค่ะ อืมจะบอกว่าโอ้โฮตอนนี้คือถ้าเห็นคือกรอบหน้าคือเรียวชัดมากนะคะแล้วก็เรื่องของของเราได้ที่ตัดไปจะบอกว่าเรียบเนียนขึ้นมากที่สำคัญในเรื่องของรอยแผลขออนุญาตให้แอบดูใกล้ๆนิดหนึ่งคือรอยแผลคือเนียนละเอียดมากๆเลยนะคะแล้วก็แผลเนี่ยอยู่ทุกแนวบริเวณแนวขอบขนตาล่างนะคะ
อืม อืม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เราเห็นกันหลายๆเคสนะทุกคนพอสักประมาณตัดไหมไปเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าแทบจะไม่ค่อยเห็นกันเลยนะคะ ตอนนี้คือหน้าเรียวเล็กมากพี่ตุ๊กปูอยากดูภาพก่อนทำค่ะก่อนทำเป็นยังไงคะ
นี่ค่ะขออนุญาตนะคะ
อุ๊ยคนเดียวกันเหรอ
ใช่คือจะบอกว่า คนเดียวกันแน่นอนนะคะเพราะว่าเราเพิ่งถ่ายเมื่อวานนี้เองนะคะแต่ว่าความตึงกระชับแล้วก็เขาเรียกว่าเรื่องของความหย่อนคล้อยที่เคยมีอะหายไปหมดเลยนะคะแล้วก็สังเกตได้ดีเลยก็คือเรื่องของร่องแก้มที่ก่อนทำนะจะเห็นเป็น่ร่องแบบลึกชัดเจนนะคะแล้วก็ในเรื่องของส่วนไขมันใต้ตาด้วยนะคะก็คือจะมีความเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ใช
layer layer อะมันเป็นชั้นๆแบบนี้เห็นไหมคะขออนุญาตซูมแล้วก็อ่ะ
อืม
นะคะว่ามันไม่ได้มีความตุ๋ยแค่นี้แล้วก็เป็นตุ๋ยนี่ชั้นหนึ่งแล้วก็ตุ๋ยนี่อีกชั้นหนึ่งเป็นสองเป็นแบบว่าสองชั้นเลย
คือเห็นชัดเลยเนาะว่ามัน อืม คือแปลว่าคือไขมัน
นะคะ ใช่ค่ะเป็นถุงไขมันใต้ตานะคะแล้วก็เรื่องของร่องแก้มร่องอะไรตรงนี้ก็คือมีความเยอะแล้วก็ความที่ของกรอบหน้าตรงนี้ที่มีความหย่อนคล้อยนี่ยาวมาถึงจากร่องแก้มร่องน้ำหมากเลย
น้ำหมากยาวลงมาเลย
ใช่ยาวลงมาเลยนะคะตรงนี้คือส่วนใหญ่แล้วนะคะคนที่มีปัญหาส่วนกลางส่วนล่างก็จะไปมีเรื่องของปัญหาตรงนี้เรื่องของร่องร่องร่องแก้มเอยเรื่องความหย่อนคล้อยกระเปาะแก้มตรงนี้ก็คือจะเป็นปัญหาของคนที่มีปัญหาเรื่องของชั้นเอ่อส่วนกลางส่วนล่างนั่นเองค่ะ
ค่ะอืมและนี่ก็คือ
และปัจจุบัน
ปัจจุบันโอ้โฮจะบอกว่าคือร่องริ้วรอยหายไปเยอะมากซึ่งอย่างของเคสพี่เล็กเองอะพี่ปูคือไม่ใช่คนที่มีไขมันเยอะมาก
อืม ค่ะ
จะเป็นคนที่จะบอกว่าเราเห็นตอนภาพก่อนทำนะพูดตรงๆว่าเป็นคนหน้าเล็กอยู่แล้วแหละแต่ว่าในเรื่องของรอยพับอะไรต่างๆนะคะรอยย่นที่เอ่อมันพับลงมาเนี่ยไม่เห็นได้ชัดมากๆเลย
ใช่ เรื่องของความ อืม เนาะความหย่อนคล้อยทั้งที่เกิดแบบว่าจากอายุแล้วก็แรงโน้มถ่วงทั่วไปที่ปกติทุกคนมีกันอยู่แล้วนะคะอันนี้คือเรียกว่าเป็นการแก้ไขปัญหาจากภายนอกไปเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเดี๋ยวพูดคุยกับพี่เล็กบ้างดีกว่าค่ะพี่เล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่เล็กทุกคนขออนุญาตนะคะพี่เล็กอาจยังเสียงแหบๆบ้างนิดนึงนะคะเพราะว่าเพิ่งฟื้นนะคะจากสิบชั่วโมงที่ผ่านมาเดี๋ยวเอาเท่าที่แบบที่ได้ถ้าเสียงไม่ได้ยังไงเนี่ยบอกแอดมินนะเดี๋ยวแอดมินช่วย
<chuckles>
recap ให้ฟังค่ะพี่เล็กหนูขออนุญาตย้อนถามกลับไปค่ะตอนแรกเนี่ยพี่เล็กมีปัญหาอะไรถึงรู้สึกว่าอยากจะมาดึงหน้าค่ะ
อา ค่ะ ถูก เอ่อ ถุงใต้ตาค่ะ แล้วก็ร่องแก้มค่ะ
ค่ะ อืม ก็รู้สึกว่าเป็นจุดที่กังวลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่เล็กได้หาศึกษาข้อมูลเรื่องของการดึงหน้าเนี่ยมาเยอะหรือเปล่าอะคะ
เยอะค่ะ
นานไหมคะกว่าจะตัดสินใจ
ค่ะ นานค่ะ <chuckles>
ประมาณ
เป็นปีค่ะ
เป็นปีเลยคือดูแบบหลายที่เปรียบเทียบกันเหรอคะ
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
อืม แล้วสุดท้ายทำไมถึงตัดสินใจมาเลือกที่นี่อะคะ
เออ ทำดีมากค่ะ <chuckles>
ค่ะ
แต่ว่าดูจากรีวิวหลายๆที่อ่ะ
ใช่ค่ะ ดูจากรีวิว
อืม คือพี่เล็กเห็นจากแบบพวกทางเฟซบุ๊กอะไรอย่างที่แบบหนูถ่ายทอดสดอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืม ก็คือเมื่อก่อนเคยเป็น เขาเรียกว่าดูไลฟ์สดจากที่บ้านอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจเข้ามาทำใช่ไหมคะ
เป็นหนึ่งในผู้ดูนะคะใช่แล้วก็ซึ่งตอนนี้อาจจะมีคนที่กำลังศึกษา
<chuckles>
คนต่อไปอาจเป็นคุณ
อยู่เช่นเดียวกัน ใช่นะคะ
ค่ะ
<chuckles> แล้วพอเข้ามาศึกษาจริงๆอะค่ะพี่เล็กเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอแนะนำยังไงบ้าง
คุณหมอ เอ่อ แนะนำดีมากค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
ก็ตัดสินใจเป็นดึงหน้ากลางล่างไปใช่ไหมคะแต่ตอนแรกเห็นบอกว่าเอ่อกังวลเรื่องถุงใต้ตาก็คือตัดไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วในเรื่องของเอ่อที่บอกว่าก็ร่องแก้มทำไมถึงตัดสินใจเป็นดึงหน้าอะคะ
เอ่อ เพราะว่าร่องแก้มลึกมาก
อืม
ดู ดูแก่มาก <chuckles>
อืม คุณหมอก็เลยบอกว่าใช้วิธีดึงหน้าดีกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตอนแรกเราเราเตรียมใจไหมว่าจะมาดึงหน้า
เอ่อ ครึ่ง ๆ ค่ะ
ครึ่งๆ
ก็คือแสดงว่ามีการหาข้อมูลแล้วก็คิดคร่าวๆแล้วแหละนะคะว่าแบบเอ้ยอาจจะต้องได้ดึงหน้าแน่ๆเลยในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของร่องแก้มนะคะพอมาปรึกษาก็เป็นไปตามคาดเลยก็จะเป็นการดึงหน้าชั้น
<chuckles> ใช่ค่ะ เออ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ลึกนะคะเป็นส่วนกลางส่วนล่างนั่นเอง
อืม งั้นขอ recap ก่อนเข้าห้องผ่าตัดดีกว่า เป็นยังไงคะตื่นเต้นหรือเปล่าคะ
ตื่นเต้นค่ะ <chuckles>
รู้สึกแบบกังวลไหมคะ
ค่ะ
อืมเพราะว่าจะบอกว่าการดึงหน้าจริงของที่โรงพยาบาลเราเนี่ยเป็นการดมยาสลบนั่นเองนะคะแล้วพอผ่าตัดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตื่นขึ้นมามันน่ากลัวอย่างที่คิดไหมอะคะ
ไม่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
เฉยๆเลย
อือ
แล้วในเรื่องของความเจ็บอะคะ
ค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยตอนนี้คือความรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ตึง ๆ เฉย ๆ ค่ะ
ตึงๆเฉย
ค่ะ
ก็ตึงในส่วนของที่เป็นช่วงรอยแผลนั่นเองนะคะเพราะว่ามีการลงมีดเนาะแล้วก็การผ่าตัดเมื่อวานขนาดปกติเราโดนมีดบาดเราก็รู้สึกอยู่แล้วตึงแผลนะคะอันนี้ก็คือเป็นเช่นเดียวกันนะคะ
ๆค่ะ อืม อืมพี่เล็กก็คือเน้นย้ำเลยว่าไม่เจ็บเพราะว่าพี่เล็กส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ยังไม่เขาเรียกว่าไม่เคยทำ
ค่ะ
จะรู้สึกว่าดึงหน้าเนี่ยตื่นมาเนี่ยฉันต้องปวดระบมฉันเดินไม่ได้แน่ๆ
ใช่ค่ะ ใช่ ๆ
พี่เล็กเคยคิดเหมือนกัน
<chuckles> ใช่ค่ะ <chuckles>
แต่ว่าพอความเป็นจริงแล้ว
ไม่เลยค่ะ
คือเดินไปเข้าห้องน้ำมันก็จบ
ใช่ค่ะ
ก็ปกติเลย
ใช่ค่ะ
ก็มีการทานข้าวอะไรอย่าง
ทานแล้วค่ะ
อืม
ทานได้ปกติไม่ได้เวียนหัวอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
อืม
คือจะบอกว่าจะบอกถามบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมแค่แบบว่าดมยาสลบทำไมต้องกังวลคือจะบอกว่าบางคนเนี่ยคือเรียกว่าพอดมยาสลบไปแล้วจะมีเอฟเฟกต์อาจจะมีอาเจียนมึนหัวหรืออาการอะไรต่างๆแต่ว่าต้องบอกว่าที่ของโรงพยาบาลเราเนี่ยเราเป็นวิสัญญีแพทย์นะคะ
ใช่
เป็นวิสัญญีแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะและนอกจากนั้นก็คือเป็นวิสัญญีแพทย์ที่มีการเรียนเพิ่มเติมด้วยในส่วนของการระงับการเจ็บปวด
ค่ะ ใช่ อาใช
ด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะเน้นย้ำคือปกติแล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยแค่เรามาเขาเรียกว่าพอผ่าตัดดึงหน้าเสร็จปุ๊บนอนพักที่โรงพยาบาล
่ ค่ะ
คนที่ดูแลเราก็มีแค่พยาบาลอย่างเดียวหรือเปล่าจะบอกว่าของเรานะคะมีวิสัญญีแพทย์ที่โรงพยาบาลสเวชนั่นแหละค่ะมีการนอนค้างด้วยนะคะแต่คนละห้องกันนะแต่ว่านอนค้างใช่นอนค้างที่โรงพยาบาลเหมือนกันเผื่อว่าถ้ามีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาหรือมีการเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยพยาบาลจะได้ไม่ต้องมานั่งโทรหาหมอแล้วหมอต้องขับรถออกมาจากบ้านไม่ใช่นะคะอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกันสามารถเดินมาได้เลยไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เดินถึงแล้วนะคะก็สามารถมาเขาเรียกว่ามาตรวจสอบมาดูได้เลยนะคะ
ไม่นอนห้องเดียวกัน ค่ะ ค่ะ อืม อืม ที่คุณปูขออนุญาตพาดูกรอบหน้าชัดๆนิดนึงนะคะ จะบอกว่ากรอบหน้าแววตาที่น่ารัก
มาก อืมใช่ค่ะแล้วก็คือดูสวยดูคุณแม่เลยแล้วก็แบบว่านี่สามารถนะคะ
ดูนะคะแล้ว อีกนิดนึงก้มหน้าขึ้นนิดนึงค่ะแบบนะคะ โอเคค่ะ อยากให้ดูกรอบหน้าชัดๆแล้วก็แผลก็คือที่เราเห็นก็คือจะอยู่บริเวณหน้าหูก็คือแผลดึงหน้านั่นเองนะคะทุกคนถ้า
ชัดมาก นะคะ ใช่ค่ะมีหน้าหูแล้วก็จริงๆมีหน้าหูกับหลังหูนะเพราะว่าเป็นส่วนกลางของเรา
ใช่เป็นหลัง ใช่เป็นหลังคือขออนุญาตนะยังมีสายเดิมอยู่เดี๋ยวทุกคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันดูน่ากลัวจนเกินไปนะคะแต่ว่าคือภาพนี่คือกรอบหน้าสวยมาก
ใช่ แต่จริงๆอ่ะจะบอกว่าคือแผลหลังหูก็สวยนะแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวเลยแต่เฟซบุ๊ก
ค่ะ อืม
ก็แหละจะมองว่ามันน่ากลัวนะคะก็อาจ่จะขออนุญาตนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากดูอะไรก็คือสามารถคอมเมนต์เออเขาเรียกว่าทัก
ใช
inbox เข้ามาได้เพราะว่าบางทีอาจจะมีแอดมินนะคะส่งรูปให้ดูด้วยก็ได้นะคะ
อืม อีกสักเรื่องดีกว่าพี่เล็กแล้วพี่เล็กได้เห็นหน้าตัวเองแบบตอนตอนนี้หรือยังคะเนี่ยที่สิบชั่วโมงแล้ว
อืม
ส่องกระจกดู
กระจกหรือยัง
ส่องกระจกค่ะ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเอาเอาณแค่ตอนนี้ค่ะสิบชั่วโมง
สิบ ชั่วโมงก็ดูดีมากเลยค่ะ
ดูดีมากเลยใช่ไหมคะเทียบกับก่อนทำเดี๋ยวขออนุญาตโชว์รูปอันนี้คือก่อนทำ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
รู้สึกว่า
คือลดอายุลงไปเยอะเลยนะ
คนละคนเลยค่ะ <chuckles>
ดูลดอายุลงไปเยอะเลยนะคะพี่เล็ก
ใช่ค่ะ
เหมือนว่ามาเขาเรียกว่ามาฝากอายุไว้ที่นี่เลยลดได้
อืม
ใช่ค่ะ
อีก
อืม
นะคะ
<chuckles>
จะบอกว่าคือที่บางทีเรามาให้ดูกันเนี่ยคือให้ดูเรื่องของผลลัพธ์แล้วก็อยากให้ดูการฟื้นตัวของคนไข้ด้วยจะบอกอย่างของเคสพี่เล็กเนี่ยคือดูสดใสมากเลยอาจจะคนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแบบว่าดูแบบว่าไม่พูดไม่อะไรเท่าไหร่แต่ว่าคือจะบอกว่าพี่เล็กเนี่ยเพิ่งเพิ่งฟื้นขึ้นมานะคะสิบชั่วโมงอาจจะยังมีการแบบระคายเคืองคอบ้างเล็กน้อยนะคะแต่คือในเรื่องของความสดใสแล้วก็เรื่องของรอยแผลดีกว่าถ้าสมมติว่าคนมีอาการเจ็บปวดเนี่ยทุกคนแววตาสีหน้าหรือการพูดคุยอะไม่ออกมาลักษณะนี้แน่นอน
ใช่แล้วก็จะเขาเรียกว่ายิ้มออกมาอย่างนี้ให้ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พี่เล็กแอบถามนิดนึงว่าตอนที่หาข้อมูลเนี่ยพี่เล็กหาคนเดียวเลยหรือว่ามีใครช่วยหาช่วยอะไรไหม
อ๋อ มีค่ะ น้องสาวค่ะ
อืม
อืม
<chuckles>
แต่คุณน้องสาวช่วยกันหาข้อมูลใช่ไหมคะแล้วก็ลงมติกันว่าที่นี่แหละ
ค่ะใช่ ค่ะ <chuckles>
อ่าค่ะจะบอกว่าเราเคสของพี่เล็กก็คือจริงๆเล็กอยู่ก็คืออยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะก็เลยจะถามเพิ่มนิดนึงว่าการเดินทางมาที่นี่ค่ะพี่เล็กสะดวกไหมคะ
สะดวกมากเลยค่ะขึ้นทางด่วนก็ถึงแล้วค่ะ
อืม อืม
ลงแป๊บเดียว <chuckles>
แล้วก็เราอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยนะคะแต่ว่าอยู่ติดทางด่วนด้วยนะคะแล้วก็ลงมาแป๊บเดียวเลยแค่ติดอยู่มาแค่นิดเดียวก็คือถึงเลย
ค่ะ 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 ถึงเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวสุดท้ายหนูให้พี่เล็กช่วยฝากหน่อยได้ไหมคะสำหรับคนที่สนใจอยากทำแบบพี่เล็กเลยค่ะแต่รู้สึกว่ายังกังวลลังเลพี่เล็กพี่เล็กแนะนำยังไงดีคะ
ยังไม่แน่ใจอย่างนี้พี่เล็กค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เจ็บเลยค่ะ
อื
<chuckles>
ม
แต่ผลลัพธ์ดีมากเลยค่ะ <chuckles>
ทุกอย่างจะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมคะอืมวันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยืนยันยืนยันจากเสียงของผู้รับบริการจริงเลย
แล้วก็
ค่ะ
วันนี้เห็นพี่เล็กมาท่านเดียวด้วยมีมีใครมาเฝ้าด้วยไหมคะ
อ๋อ ไม่มีค่ะ
นี่ทุกคนอยากจะบอกว่าจริงๆอะค่ะสำหรับใครที่แบบว่ามาคนเดียวเนี่ยจริงๆสามารถมาได้นะเพราะว่า
<chuckles>
ใช่
พี่พยาบาลเป็นยังไงคะเข้ามาดูแลตลอด
โอ้ ดูแลตลอดเลยค่ะ <chuckles>
พี่เล็กบอกว่าเข้าแทบทุกชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะ <chuckles>
ใช่ค่ะแต่ว่าทั้งนี้นั้นนะคะเราคงไม่ต้องกังวลนะถ้าสมมติว่าหลับอยู่บางทีพยาบาลก็อาจจะไม่ได้ปลุกก็มีนะคะแต่ว่าที่ต้องเข้ามาเช็คเรื่อยๆอ่ะก็คือจะมาเช็คเรื่องของความดันด้วยนะคะแล้วก็แบบว่าโอเคไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยหรือว่าจริงๆแล้วถ้าพยาบาลไม่ได้เข้ามาแล้วต้องการอะไรก็สามารถกดปุ่มเรียกได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเราจะมีเขาเรียกว่าเป็นปุ่มกดเรียกให้อยู่แล้วแล้วก็เรียกได้ตลอด
ไม่ได้รบกวนนะคะ ค่ะ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่เล็กพักผ่อนดีกว่าค่ะต้องขอบคุณมากเลยอุตส่าห์แบบว่าให้เรามาไลฟ์สดเปิดหน้ากันนะคะเดี๋ยวไว้พี่เล็กเข้าที่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเผื่อมาอัปเดตกันอีกสักหนึ่งรอบ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะเราไปพูดคุยกันต่อข้างนอกนะคะแต่ว่าไปเที่ยวก่อนทานก่อน
เออกินแล้วแล้วก็ดีมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตออกจากห้องพักสักครู่หนึ่งนะคะอันนี้เรามาไลฟ์สดในห้องพักของโรงพยาบาลนะคะเผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกยังไม่ทราบนะคะการดึงหน้าของที่โรงพยาบาลเนี่ยพี่ชูเราให้นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนซึ่งที่โรงพยาบาลเราเนี่ยมีห้องพักรับรองด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะซึ่งจะบอกว่าแล้วแต่เคสนะอันนี้คือแล้วแต่เคสแล้วก็แล้วแต่คุณหมอนะคะเพราะว่าจะบอกว่าบางเคสนะไม่ต้องดมยาสลบก็ดึงหน้าได้
ค่ะ อาใช่
มีเหมือนกันนะคะแล้วก็บางเคสก็คือพักที่โรงพยาบาล อาจจะไม่ใช่แค่คืนเดียวสองคืนก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะคะเป็นการเขาเรียกว่าแล้วแต่เคสแล้วแต่แต่ละบุคคลเลยเพราะว่าอย่างแพทย์นะคะของเรานะคะที่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะเราจะไม่ได้มาถึงปุ๊บจับเลยว่าโอเคถ้าคุณมีตรงนี้ปุ๊บดึงหน้าชั้นกลางชั้นลึกจบไอ้ส่วนกลางส่วนลึกจบแล้วก็ไปไม่ได้ขนาดนั้นนะคะแต่ว่า
อืม อืม ค่ะ
คุณหมอจะทำการเขาเรียกว่าปรับรูปหน้าให้เฉพาะบุคคลจะดูแล้วว่าโอเคคุณเหมาะสมกับการแค่ส่วนกลางส่วนล่างแค่นั้นก็พอ
อืม อืม
ไม่ได้เข้ามาแล้วจำเป็นเราต้องแบบอุ๊ยขายให้หมดเลยขายหมดเลยไม่จำเป็นนะคะเราไม่ได้ยัดเยียดการขายขนาดนั้นนะคะเราดูตามความเหมาะสมนะคะเราก็จะบอกว่านี่ให้จำภาพนี้ไว้นะเดี๋ยวให้ดูอีกภาพหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่
ว้าย
คนเดียวกันหรือเปล่าจะบอกว่าเอาจริงๆคือลดอายุไปเยอะมากจริงใต้ตาก็คือเรียบเนียนแล้วก็หายไปเลยนะคะแล้วก็ร่องแก้มร่องน้ำหมากที่บอกว่ายาวออกมานี่ดูตึงกระชับมากขึ้นแต่อย่าดูเป็นธรรมชาตินะไม่ได้บอกว่าตึงเป๊ะหายไปเลยแล้วเป็นแบบเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ที่แบบว่าไม่สามารถขยับได้ไม่ใช่นะคะขยับพูดคุยได้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็วันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยเราแจกให้สองโปรโมชั่นเลยนะคะก็คือผ่าตัดถุงไขมันใต้ตานะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้อยากดึงหน้าหรือว่ามีแค่ปัญหาที่ถุงใต้ตาอย่างเดียวนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ราคาปกติที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะวันนี้เราเริ่มต้นให้เหลือเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ต่อไปเป็นการดึงหน้านะคะชั้นลึกนะอย่างที่เราเน้นย้ำกันนะคะราคาปกติที่ส่วนละ สองแสน บาทวันนี้เราเริ่มต้นให้เหลือเพียงส่วนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจแคปหน้าจอนะคะส่งทาง inbox ได้เลยค่ะ Facebook Instagram นะคะ W Plastic Surgery ค่ะ หรือว่าช่องทาง TikTok นะคะ หรือว่า YouTube ก็ได้นะคะ สามารถ search ภาษาอังกฤษภาษาไทยได้หมดเลยนะคะ YouTube ครับเอ่อ W Plastic Surgery นะคะ หรือว่าโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ หรือว่าใครอยากจะเป็น ไลน์ แอดก็ได้พิมพ์มาสอบถามได้เลยนะคะ พิมพ์แอดก่อนนะคะ ตามด้วย W Hospital ค่ะ หรือว่าโทรศัพท์นะคะ มาจองคิวได้หรือนัดปรึกษาได้นะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง ค่ะ เจ็ดเจ็ดสี่ หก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  ค่ะ โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะ ตั้งอยู่ที่เลียบทางด่วนรามอินทราค่ะ ประดิษฐ์มนุธรรม ยี่สิบห้า นะคะ เลยเซ็นทรัลอีสต์วิลล์มาแค่ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่นำรถยนต์ส่วนตัวมาเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลนะคะที่จอดรถของโรงพยาบาลเราเนี่ยกว้างขวางนะคะบางคนแบบเอ๊ะมาศัลยกรรมเล็กๆจอดรถที่โรงพยาบาลไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ นี่ค่ะจะบอกว่านี่ขอลาไปภาพสิบชั่วโมงเลยจะบอกว่าไลฟ์สดที่เดียวขนาดนี้ไม่มีแล้วนะคะ ต้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้กด See First ไว้ด้วยเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะไว้เจอกันไลฟ์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ